ลักการเดลต้าอะไรสักอย่างไม่ต้องจำนะครับไม่ไม่ได้เอามาวัดความรู้ของพวกเราอยู่แล้วนะครับ ขอแค่หาเป็นนะครับพอนะครับใน เนื้อหาของพวกเราไม่ต้องพิสูจน์นะครับวันนี้มันจะเป็นพิสูจน์ ครับไม่ไม่แสดงเราไม่แสดงเราไม่เรียน อ่าเราจะจำแล้วก็มาหาเลย นี่อย่างเช่นตัวนี้อ่า สอง เช่นตัวนี้ อ่าขอตัวนี้โอเค อันนี้น่าจะ พอพื้นที่โอเค สัญลักษณ์นี้นะครับ ถ้าใครมองทันก็ ก็จะเข้าใจเลยว่าอันนี้มันก็คือ อ่า f x เนี่ยมันก็คือ เจ้านี่แหละ คือ f by คือ y เอ้ยคือ x อ่าก็คืออนุพันธ์เทียบ x นั่นเอง ไอ้เจ้านี่ก็คืออนุพันธ์เทียบ y f y นะครับก็คืออนุพันธ์เทียบ y อ่าซึ่งตัวนี้มันน่าจะไม่ได้ยุ่งยากให้พวกเราได้ยุ่งยากเลยอ่ะหา f x ก่อน f x อ่าก็คือ อนุพันธ์ตัวนี้เทียบ x อันนี้คืออะไร ฟังก์ชันของเราฟังก์ชัน f ของเราคืออะไรก็คือ x y e กำลังลบ x กำลังสอง ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ y เป็นแค่ค่าคงที่สิ่งที่เราสนใจก็คือ x แค่นั้นนะครับ เราก็อนุพันธ์ฟังก์ชันนี้เทียบ x ซึ่งเราเคยอนุพันธ์มาแล้วอันนี้มันเกิดจาก x คูณกับ e กำลัง x กำลังสองใช่ไหม ก็มอง y เป็นค่าคงที่เนาะ y ก็เป็นค่าคงที่ก็ออกมาก่อน ครับ อันนี้เป็นอนุพันธ์ผลคูณนะครับ หน้าดิบหลังบวกหลังดิบหน้านะครับอนุพันธ์ผลคูณหน้าดิบหลังบวกหลังดิบหน้าหน้าคืออะไรหน้าคือ x ดิบหลังก็คือดิบตัวนี้ e กำลังลบ x กำลังสอง อ่า หน้าดิบหลังนะ สัญลักษณ์นี้คือตัว d นั่นแหละนะครับแต่ มันเป็นสองตัวแปรเราก็ใช้เคอร์นะครับ หน้าดิบหลัง <coughs> บวกกับหลังดิบหน้า บวกกับหลังดิฟหน้า หลังคืออะไรล่ะ หลังก็คือมองเรามองตัวนี้เป็นตัวหลังเนาะ ดิฟหน้าคือดิฟ x ดิฟ x ติดติดดิฟ x อ่า หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ y เอาออกมาก่อนค่าคงที่ อันนี้ ก็คือ x คือ e กำลัง x กำลังสองก็คือดิฟมุมของมัน ดิฟลบ x กำลังสองก็ได้อะไรลบ สอง x ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวเดิมของมันเนาะ ดิฟ e กำลัง u ได้ e กำลัง u เนาะก็ได้ e กำลัง u เหมือนเดิม อ่าอันนี้ดิฟ x เทียบ x ได้หนึ่งนะก็เหลือ บวก e กำลังลบ x กำลังสองแค่นั้นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นี่ มีค่าเป็น y อ่ะคูณแจกแจงแค่นั้นแหละนะครับก็คูณ คูณกับลบสอง x กำลังสอง e กำลัง ลบ x กำลังสอง บวก e กำลัง ลบ x กำลังสองจัดรูปอีกหน่อยครับเพื่อความสวยงาม เอาออกมา เป็น y e กำลังลบ x กำลังสอง แต่ตัวนี้ เป็น อ่าอันนี้เป็นหนึ่งเนาะหนึ่งลบสอง x กำลังสองนะ อ่ะก็ได้คำตอบมาเป็นตัวนี้ และนี่คือ อนุพันธ์เทียบ x ในตัวนี้ก็มองตัวอื่นเป็นค่าคงที่ อันทีนี้อนุพันธ์เทียบ y นะครับ อนุพันธ์เทียบ y น่าจะบรรทัดเดียวก็พอแล้วมั้ง อ่า fy มันก็คือ อนุพันธ์เทียบ y นะเอามาทั้งหมดเลย x y e กำลังลบ x กำลังสอง นะครับ ตัวนี้มันมีตัวแปร เดียวก็คือ y ตัวเดียวไม่ได้คูณไม่ได้หารอะไรกับใครก็อนุพันธ์ y เทียบ y นี่เท่ากับ อ่าอันนี้ค่าคงที่เนาะ ออกมาเลย x e กำลังลบ x กำลังสองเนี่ยมันค่าคงที่เหลือแต่เฉพาะอนุพันธ์ y เทียบ y ซึ่งเท่ากับ x e กำลังลบ x กำลังสองตอบ ครับ เทียบ y ไม่สับสนเนาะทุกคน หรือใครบางคนอาจจะ เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัว d ก็ไม่ได้ผิดนะเพราะว่ามัน มันเหลือตัวเดียวแล้วไง ถ้ามันเหลือตัวเดียวเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเป็นตัว d ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็เปลี่ยนตัว d เลยก็ได้ข้างใน แต่ถ้ามีสองตัวเมื่อไหร่ก็ใช้คือให้เขาหน่อยแล้วกัน โอเคเนาะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะหนึ่งสองสาม <coughs> อีกไหมตัวอย่าง อ่า อ่าตัวนี้แทนที่จุดด้วย ตัวนี้กำหนด f คือฟังก์ชันนี้เนาะทุกคน จงหาค่า อนุพันธ์เทียบ x กับอนุพันธ์เทียบ y ที่จุดสามหนึ่ง ก็หาเดิมๆนะครับก็ เริ่มจากตัวแรกก่อนแล้วกัน หาตัวนี้ก่อนค่อยแทนเนาะ เขียนตามที่เขาเขียนคือ f by คือ x มันก็คือ มองทุกตัว ที่ไม่ใช่ x เป็นค่าคงที่หมดเลย เออ หนึ่งบวก x กำลังสอง บวก y กำลังห้า ทั้งหมดกำลังสี่ส่วนสาม ตัวนี้ มองตัวนี้เป็น u u ยกกำลังสี่ส่วนสามนั่นเองอนุพันธ์ u กำลังสี่ส่วนสามเนาะก็ เวลาอนุพันธ์ก็ตกกำลังมาลงมาก่อนสี่ส่วนสาม นะครับ คือ u คือ u ก็คือไอตัวที่อยู่ข้างในนี่แหละนะครับ อืมอนุพันธ์ตัวนี้ ก็ ครับผมอาจจะจัดลำดับผิดนะเดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ออกก่อนจัดลำดับผิดไปนิดนึง เอาตัวนี้มาก่อนเอากำลังมาลบด้วยก่อน สี่ส่วนสามอันนี้ยกกำลังลบออกไปหนึ่ง ก็เหลือเฉพาะหนึ่งบวก x กำลังสอง บวก y กำลังห้าเอากำลังมันออกไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับทุกคน สี่ส่วนสามลบ สามส่วนสามเหลือหนึ่งส่วนสาม อ่าคูณกับคือ u ก็คือ ตัวข้างในมัน อ่าได้เท่าไหร่ ไอตัวที่ไม่ใช่ x มองมันค่าคงที่หมดเลย อันนี้ดิฟหนึ่งเป็นศูนย์ดิฟ x กำลังสองเป็น สอง x ดิฟ y กำลังห้าก็คือเท่าไหร่ครับก็คือเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือจริงๆก็คือ สี่ส่วนสาม อ่าอันนี้อนุพันธ์แล้วได้ สอง x อ่าผมขอเขียนไว้ข้างหลังแล้วกัน หนึ่งบวก x กำลังสองบวก y กำลังห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสาม อ่า ไม่พอพื้นที่ไม่พอ ขยายนิดนึงให้เห็น อ่า นี่ก็คือ เราได้ สอง เอ็กซ์ เพราะว่าเราอนุพันธ์ตรงนี้ทุกทุกตัวเป็นค่าคงที่หมดอันนี้เป็นศูนย์อันนี้เป็น สอง เอ็กซ์ อันนี้เป็นศูนย์นะครับได้ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นเวลาเราแทนค่าตรงนี้นะครับ เราก็แทนอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นดังนั้นเขาต้องการ f x อ่าเท่าไหร่นะ สามหนึ่งมันคืออะไร f x สามหนึ่งก็แทนทุกตัวที่เราอนุพันธ์มาแล้ว x เป็นสาม y เป็นหนึ่ง ก็ได้ สี่ส่วนสาม หนึ่งบวก x กำลังสองก็คือสามกำลังสอง บวกห้ากำลัง บวก y กำลังห้าก็คือหนึ่งกำลังห้า ยกกำลัง หนึ่งส่วนสามไอตัวนี้ก็คือสองคูณสาม ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ สี่ส่วนห้า ข้างในนี้เก้าสิบสิบเอ็ด เก้าสิบสิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ด ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม สองสามเป็น หก อ่ามีไหนตัวไหนรวมกันได้ก็รวมนะครับรวมไม่ได้ไม่ต้องรวม หกสี่ อ่าหกสี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ส่วนห้ารูท รากที่สามของสิบเอ็ดก็คือรากที่สามของสิบเอ็ดนะครับนะ คำตอบมาตัวนี้ อืม อันนี้คือ เอฟ เอ็กซ์ สามหนึ่ง ทีนี้มาดู เอฟ วาย สามหนึ่งบ้าง ก็ทำให้คล้ายกันครับ คือ f y คือ y อนุพันธ์ f เทียบ y นะครับ มันก็คือ คือของ อะไรเทียบ y ล่ะก็เอา f มาใส่ ทั้งหมดยกกำลังสี่ส่วนสามเนาะ อนุพันธ์เหมือนเดิมครับตบกำลังมันมาข้างหน้าก่อน สี่ส่วนโอ้นี่มันสี่ส่วนสาม อันนี้เป็นสามนะครับทุกคน โทษทีนะนี่เป็นสาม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  สี่ส่วนสาม ตกกำลังลงมา ทอนกำลังมันลงไปหนึ่งหนึ่งบวก x กำลังสอง บวก y กำลังห้า อ่าหนึ่งส่วนสาม อ่าลบกำลังมันออกหนึ่งเหลือหนึ่งส่วนสาม อ่าแล้วก็อนุพันธ์ไอตัวที่อยู่ข้างใน เป็นหนึ่งบวก x กำลังสอง บวก y กำลังห้า ครับซึ่งค่าที่ได้ออกมาก็คือ สี่ส่วนสาม หนึ่งบวก x กำลังสองบวก y กำลังห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสามไอตัวไหนที่ไม่ใช่ y นะครับเนี่ยตัวไหน ตัวไหนที่ไม่ใช่ y อันนี้ผมยิบเทียบ y นี่ ตัวไหนที่ไม่ใช่ y มองเป็นค่าคงที่หมดเลยนะครับ ก็มีตัวนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ ดิฟ y กำลังห้าได้อะไร ห้า y กำลังสี่ อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ออกมาก็คือ อาแทนค่าเลยแล้วกันเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอ f y สามหนึ่ง เท่ากับ อ่า สี่ส่วนสาม หนึ่งบวกสามกำลังสอง บวกหนึ่งกำลังห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ห้า y กำลังสี่ก็คือห้าคูณหนึ่ง กำลังสี่ ซึ่งผลลัพธ์ออกมาก็คือตัวนี้ไปคูณตัวนี้ ก็เป็นสี่ห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบส่วนสาม รูทสิบเอ็ด อ่ารากที่สามของสิบเอ็ด ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ยังยากอยู่นะ ก็คือสำหรับ สำหรับที่จะฝึกก็คือดูยากอยู่แต่มันก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแต่โจทย์ไม่น่าออกยากขนาดนี้หรอกและนี่คือมันซับซ้อนอยู่ในหลายขั้น ครับ โอเคมีสงสัยตรงไหนไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ไปต่อนะครับ ไม่ไปต่อ ทีนี้เดี๋ยวผมลองหาโจทย์ในหนังสือให้ลองทำแบบ ซอฟๆแบบให้เข้าใจดีกว่า แต่แบบง่ายๆนะสักข้อนึง ตัวใหญ่เลยไหม อ่ะตัวนี้แหละ ตัวอย่าง จงหาค่าของ f x ครับ หนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่ง และ f y หนึ่งกับลบหนึ่งเหมือนกัน เมื่อ f ของเรา x y เท่ากับ x สาม x กำลังห้า y ลบ สี่ y กำลังสอง บวก ห้า x ลบ เจ็ด อ่า อ่าก่อนอื่น f x ก่อน f x x y อ่ะผมเขียนไม่เต็มผมเขียนเต็มแบบนี้อ่ามันก็จะหมายถึง วิธีทำนะครับเนี่ย วิธีทำให้ทำแบบลักษณะนี้เวลาทำ คืออะไรเอามาใส่นะครับเทียบกับ x ก็เอาตัวนี้มาใส่ สาม x กำลังห้า y ลบ สี่ y กำลังสอง บวก ห้า x ลบ เจ็ด เท่ากับ อ่ะตัวนี้ มองทุกตัวที่ไม่ใช่ x ให้เป็นค่าคงที่ตัวนี้ก็จะมี x อยู่แค่พจน์เดียวก็คือ x กำลังห้าที่ x กำลังห้าก็ได้เท่าไหร่ ห้า x กำลังสี่ ห้า x กำลังสี่นะครับสามคูณกับ ห้า x กำลังสี่ นอกนั้นค่าคงที่พจน์นี้ล่ะ ไม่มี x เลยเป็นศูนย์ไปลบศูนย์ บวกกับอันนี้มี x อยู่เป็น ห้า x ก็ได้ห้าอันนี้ เป็นศูนย์ อ่า เพราะฉะนั้นผลรวมก็คือสาม อ่าสามห้าสิบห้าเนาะ สิบห้า x กำลัง สี่ y อ่าบวกห้าหนึ่ง ก็จะมีแค่นี้ อ่าส่วน f อ่า y นะครับของ x y ก็คือ ก็มาใส่ ตัวนี้มาใส่ครับ f ของเรามาใส่ สาม x กำลังห้า y ลบ สี่ y บวก ห้า x ลบ เจ็ด ซึ่ง ไอตัวไหนที่ไม่ใช่ y มองให้เป็นค่าคงที่หมดเลย ตอนนี้มี y แค่ตัวเดียวก็คือ y กำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นที่ y กำลังหนึ่งหนึ่งก็คือได้หนึ่ง นี่ก็เป็น สาม x กำลังห้า อันนี้มี y อยู่เหลือลบสี่ อันนี้ ห้า x เป็นศูนย์ อันนี้เจ็ดเป็นศูนย์ เท่ากับ สาม x กำลังห้าลบ สี่แค่นั้น ทีนี้นะครับเรามาหา f(x) ดังนั้น f f ของ x หนึ่งกับลบหนึ่ง มันก็คือแทนค่าเข้าไปในตรงนี้เป็นหนึ่งกับลบหนึ่ง นั่นเองก็คือ สิบห้าคูณกับ หนึ่งกำลังสี่ คูณกับ y ก็คือลบหนึ่ง
อาจารย์คะ
ครับ
ตรงที่สี่
โอ้
คูณ กำลังสอง
ผมผม ผมผมดูผิดหรือเปล่าเนี่ย ตัวที่สี่ตัวไหน
ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งค่ะ ตรงที่อยู่ในวงเล็บ dy dx นะ dy d dy นี่ค่ะ นี่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
โอ้ สี่ y กำลังสองเนาะ
ค่ะ
โทษทีขอบใจมากเลย สี่ y กำลังสองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ diff y กำลังสองคือเท่าไหร่ แปด y อันนี้ได้ได้ แปด y เนาะ อ่าขอบคุณครับ <coughs> ทีนี้เราก็มาแทนค่าเข้าไป ถึงตรงนี้แล้วนะครับ เอ่อ เหลืออะไร เหลือห้าครับบวกห้า เท่ากับเท่าไหร่นี่ สิบห้าลบหนึ่งเป็นลบสิบห้า ลบสิบห้าบวกห้าเหลือลบสิบ ต่อไปเป็น f y ของอะไรครับของหนึ่งกับลบหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเท่ากับ แทนเข้าไปในนี้เลย สามคูณ กับหนึ่งกำลังห้า ลบกับแปดคูณกับลบหนึ่ง ซึ่งเท่ากับ สาม บวกแปด เท่ากับสิบเอ็ด อ่า โอเคครับ ก็ได้คำตอบออกมาลักษณะนี้นี่ ซึ่งไม่ได้ยากถ้า ถ้าไม่ได้ให้โจทย์ยากมันก็คือ diff ธรรมดานะครับ diff ธรรมดาแค่เรามองตัวอื่นนั่นเป็นตัวตัวค่าคงที่แค่นั้นเอง ซึ่งไม่ได้น่ากลัวนะครับ ก็คือถ้ามันเป็นผลหารก็ diff ผลหาร ถ้าเป็นผลคูณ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 ผลคูณก็ diff ผลคูณนะครับ เหมือนเดิมเลยทุกอย่างสูตรเหมือนเดิมนะครับแค่เราต้องมองอีกตัวหนึ่งเป็นค่าคงที่แค่นั้น ตัวที่ไม่ใช่ก็คือค่าคงที่หมดเลย เพราะฉะนั้นเนื้อหาของเราก็ไม่ได้เยอะนะครับก็คือไปฝึก diff มาแล้วกัน ฝึก diff ไอ้ของเดิมนั่นแหละถ้าจำของเดิมได้ก็คือ diff ตัวนี้ได้ โอเคเรา โอ้ ยังไงวันนี้ รู้สึกเข้าใจไหมครับเพราะว่าผมว่าน่าจะพอแล้วแหละ ถ้าอัดเข้าไปกันนี้ก็คง
เข้าใจค่ะ
ก็คงหนัก โอเคครับทุกคน เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าพวกเรามาครบไหม อ่าอย่าลืมไปซ้อม อนุพันธ์มานะครับเพราะว่า อ่าผมขอทวนคอร์ส syllabus ให้ดูอีกรอบหนึ่ง พวกเรานะครับน่าจะประมาณนี้